สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอนอยู่ที่บ้านแฝกโนนสำราญหมู่ 3 ตำบลสามเมือง อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนพาทุกท่านค่ะ ไปเรียนรู้วิถีชีวิต วิถีชุมชนของคนที่นี่เลย ไปกันเลยค่ะ และที่วัดบ้านแฝกโนนสำราญแห่งนี้ยังมีหลายสิ่งที่น่าสนใจค่ะ อาทิเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งบนยอดเจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้บูชา และยังมีต้นโพร้อยปีที่ชาวบ้านนิยมมาขอโชคขอลาภกันตลอดค่ะ
กลุ่มทอผ้าไหมบ้านแฝกโนนสำราญเรานี้ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ปี 2537 นะคะ ซึ่งภูมิปัญญาการทอผ้าไหมนี้เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาจาก บรรพบุรุษนะคะ จากรุ่นสู่รุ่น ซึ่ง ก็ได้นำลายมาพัฒนานะคะ อย่างลายนี้คือผ้าไหมมัดหมี่ที่เรียกว่าลายขอทบเชือกนะคะซึ่งมีการ
ค่ะ ค่ะ
จินตนาการลายจากตะขอห้อยกระติบข้าว
ค่ะ นอกจากผ้าไหมแล้วนะคะ บ้านแฝกโนนสำราญของเราก็ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่เป็นรายได้นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากการทำผ้าไหม โดยการใช้ของที่ไม่ใช้แล้วจากการทำผ้าไหมนั่นก็คือเป็นโปรตีนไหมนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ หิวแล้วจ้ะแม่ มีอะไรให้กินไหมจ๊ะ
โอ้ยย่างคักเลยลูกไอ้แม่เปิดให้ลูกเบิ่งแน่ ก่อนอื่นเนี่ยคือข้าวมะลิ105ค่ะบ้านแฝกผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ส่งกรมการข้าวเหลือจากนั้นก็มาให้พี่น้องกินแซ่บที่สุดในสามโลกค่ะอันนี้กับปลาแหลกบองกับปลาแดกบองขามปีค่ะ
หอม
ไข่เจียวกับไข่เจียวลืมบ้าน
ค่ะ
เลี้ยงเองไข่ปลอดภัยค่ะเป็นไข่ออร์แกนิก ไก่อันนั้นลาบปลาดุกปลาดุกกับปลาดุกเลี้ยงเองค่ะสมุนไพรเองเบิดของหมู่บ้านเฮ็ดเองปลูกเองไข่ต้มไข่บ้านใส่แบบมันก็เฮ็ดเองเบิดผักหมู่นี่
อืม ค่ะ
มีแต่ผักในชุมชนปลอดสารพิษค่ะเสิร์นแสบล่ะค่ะลูกเสิร์นแสบ
และสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวที่บ้านแฝกโนนสำราญของเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของที่พักค่ะ เพราะว่าเรามีโฮมสเตย์ถึง 20 หลังไว้รองรับกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการมาเยี่ยมชมบ้านแฝกโนนสำราญในวันนี้ครับ
วันนี้นะคะรู้สึกว่าสนุกแล้วก็อิ่มเอมใจมากชาวบ้านต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ได้ไปเที่ยวรอบหมู่บ้านเลยแต่ว่าสังเกตว่าข้างหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านโดดเด่นแล้วก็เรียกได้ว่าแปลกตาอยากจะทราบจังเลยค่ะท่านนายอำเภอค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีความเป็นไปเป็นมายังไงค่ะ
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านไทยอายุ100 ปีนะครับก็เป็นบ้านที่อยู่เก่าแก่อยู่คู่กับบ้านแฝกมาตลอดนะครับ มีคนอยู่มา5รุ่นคนแล้วนะครับปัจจุบันก็ยังใช้เป็นที่พักอาศัยได้อยู่นะครับ
ค่ะและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอสมภพมุกดาสนิทนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้กับการท่องเที่ยวในอำเภอสีดาแล้วก็บ้านแฝกโนนสำราญของเราค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปสนุกกันต่อกับชาวบ้านเลยนะคะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ